เอาแล้วนะทุกคนวันนี้ผม ได้ไปปลูกปลานะที่ วัด อะไรแล้วจะไม่ได้โอเค เดี๋ยวจะมีบรรยากาศแล้วก็คลิป นะเจอกัน คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายขอให้น้องๆหนูๆใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะ โอเค ไป
พี่น้อง วันนี้มาพบกับผมนะแบกวย เรามาอยู่ในป่ากัน
เหลือ3 คนแล้ว
เราจะไปปลูกป่ากันนะทุกคน แล้วดูอะไรเยอะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มันง่ายหน่อยก็ปลูกไปเลย
เรามาถึงที่หมายกันแล้วนะทุกคน
ยัง
อ๋อยัง
จุดที่หมายคือเจดีย์ มีเจดีย์โบราณไม่ไกลเลย
โอ้
นั่นแหละไม่ไกลแล้วเดี๋ยวมันก็เลี้ยวนี้ก็
สุดยอดจริง
เลี้ยวอีกสองเลี้ยว
ของนี่ก่อนนี่
ๆทุกคน
เดี๋ยวเลี้ยวลงทางนู้น มันมีบันได อีก200 กว่าขั้น
กลิ้งลงมาเลย
กระโดดผมกระโดดจากหน้าผาได้ไหม
ขึ้นอีกเดี๋ยวจะไปเจอ
โอเค ยังไม่ถึงนะทุกคน
ไป
พี่เบลพูดอะไรหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ผมพอแชร์นั้นร้องไห้ ผมไม่พูดอะไรมากครับ เหนื่อย
โอเค
ผมอยากจะบอกว่า
เอาไว้เจอตอนถึงอ้าวเดี๋ยว
ถ้าไม่รู้จักพอ ก็อยากรู้จักผมนะครับ
โอเคเอาไว้เจอตอนถึงกันดีกว่าทุกคน เรามาฟัง คำวิจารณ์ของคนที่ขึ้นเขามานาน10 ปี
10 ปีด้วยเหรอ
เอา
ขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
ข้อแรกนะอย่าวิ่ง
พูดถึงผู้รู้
อย่าวิ่งเชื่อกู
ต้นไม้นี้
ผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญ
ภูเขานี้มีความชันประมาณ400 กิโลเมตร
ไม่อยากคุยด้วยเลยว่า
ซึ่งถือได้ว่าเป็นภูเขาที่ปราบเซียนเล็กน้อย ถือว่าถ้าสมมติคนไม่มีความเชี่ยวชาญจริงขึ้นมาไม่ได้
อาจารย์
ต้องเชี่ยวชาญอย่างมาก
ผมว่าดูแล้วต้นไม้
ใช่ไหมครับพี่บอม
คงจะปลูกไม่หมดวันนี้
ใช่ไหมครับ very good เลย วันนี้เรามาเดินตามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า
เอามาจากกล้อง
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ประมาณ400 ไร่
<laughs> ตายหา
จากนี้ลงสู่พื้นประมาณ 1,000 กิโลเมตร ซึ่ง อาจจะเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก ถ้าเราโดดลงไปแล้วตาย
โอเคครับ ขอบคุณนะครับผู้เชี่ยวชาญ
โอเค
โอเค นี่นะครับเป็นน้ำที่เขาให้เจ้าที่ บริกูลมาก พี่โอมครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญ ช่วยอธิบายน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้หน่อยครับ
อ๋อน้ำสินี่
ใช่
นะครับ เรื่องน้ำนี่คนแม่นย
วันนี้ นี่คือน้ำอะไรครับ
ำคุณบีนะครับ
ผมจากการคาดการณ์แล้ว น้ำจากกรมอุตุนิยมวิทยา
โอ้ย
ฝนตกหรือเปล่า
สุดยอดครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้รู้
ไม่ทันได้โชว์เลย
โอเค เรามาเผยแผ่ศาสดากันดีกว่า
ไหนๆก็มาแล้ว เผยแผ่ศาสนา เอ้ยศาสนาดีกว่า โอเค ไปแป๊บนึงนะ
ขึ้นแล้วก็เรียบ ประมาณนี้ นี่กูไม่ได้เฮีย
ไม่ คือไอฟิวนั่งแบบกูบังเฮีย
โอเค วันนี้ธรรมะผมก็มีแค่นี้ ท่านผู้เจริญครับ บ๊ายบาย
มาเรามาเข้าเรื่องกันต่อ โอเค
ได้โปรดอธิบายเรื่องการขึ้นมาหน่อย ว่ามันรู้สึกยังไง
สบายใจ
โอ้โหสบายใจมากเลย
ขั้นแรกนะ
เออ
ลมจากเก่าไว้ที่เท้า
ทำยังไงแล้วทำยังไงทำยังไง อ๋อโชว์หน่อย
ให้คุยก่อน
โอ้โหขนาดนี้เลย โอเคทุกคน
ตัวนี้เอาไว้ตัวเดียวออก
เอาละเรามาถามผู้ทดสอบจากชื่อ คนนี้เขาชื่อว่าผู้เสพคามิตาปรุษ
ถูกถูกถูก
เป็นยังไงครับ ท่านผู้เสพ
ก็โอเคนะคะ
โอเคครับ
ได้เลยค่ะ
Very good ครับ เจอกันใน YouTube นะครับ
จะมาสนุกกัน
ขั้นลุมจุง
ขมิตาปรุดขมิตาปราดขมิตาปรุดคิดสมุกชินตรากขปริวสับตริวกระมงกระมนจงกระตริว แล้วฮะท่านผู้ชม เรามา สอบถามคนสวยของเราดีกว่า คนสวยครับ
จ๋า
ไม่ทราบว่า อาการหรือว่าความรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกวิวจะขี้
โอ้โห ห้องน้ำทางนู้นนะ
รู้สึกอยากโดด
อย่าเพิ่งปิดคลิปดิ
งั้นเราลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ทุกคนเดี๋ยว ไปพิพิธภัณฑ์กันต่อหลังจากกินข้าวแล้วเสร็จแล้ว
รถ1,000
โอเค มากับพี่จิมมี่ด้วย วันนี้กล้องไงพี่
ครับ
โอเคเอาไว้เจอกันที่พิพิธภัณฑ์ เรามาถึงกันแล้วนะ ไปไปไปข้างบน
เจ๋งข้างบนนะ
เรามาอยู่กับคนหล่อที่ชื่อน้องเปรม แต่เสียดายที่เขาไข่เล็ก
คือดอกไข่เล็กมาก
<laughs> โอเค มา เรามาดูข้างบนกันดีกว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ
เลือเป็นบ่พี่น้องเลยไม่อินจะไปน้องก็ไม่ฟินในซ้ำยังไงน้องก็ไม่ยอมเธอหากเป็นน้องพี่ก็จะยอมอายุมันต่างก็ได้แค่มอง
เอาแล้วนะ ตอนนี้เราก็พักกันนิดนึง ตอนนี้เราก็กำลังกลับทุกคน หลังจากอะไรเสร็จแล้วก็ไป เจอกันที่โรงเรียน โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
期待期待もねお気持ちだ
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัย เห็นเธอแล้วจะเข้าไปเคลยเคลยดวงตาของเธอช่างงามหยด แต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ หุ่นเธอมันโคตรสมัย
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ